สวัสดีครับ วันนี้ผมมีงั่งมาให้ดูครับ สององค์นี้นะครับ นี่นะครับของเก่าครับ ใช้มารุ่นสู่รุ่นนะครับผมสองรุ่นนี้ นี่องค์แรกนะครับพญางั่งอาถรรพ์เกศดาบสร้อยสังวาลนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ เป็นทองดอกบวบนะครับ จะมีทองคำผสมเล็กน้อย นี่ครับ ลักษณะของทองคำผสมมันจะทำให้มันวาวนะครับ ทองคำมันไม่เก่านะครับถ้าทองเหลืองมันจะค่ำคร่าครับ นี่ครับของถึง สวยๆครับตรงนี้ ได้จาก พิษณุโลกนะครับผม เขาปล่อยให้ผมมาครับลุงแกของลุงแกนะครับลุงแกเสียชีวิตเขาเลยขอป้าเขามาปล่อยให้ผมมาตรงนี้ นี่ครับ นี่ดินต้องเก่าแห้งสนิทเลยนะครับแข็งครับ นี่ขอบตรงฐานต้องมนรอบนะครับของเก่าจริงๆครับของใหม่ทำเลียนแบบไม่ได้หรอกครับเนื้อหาไม่อย่างนี้เลยครับ นี่คราบเก่าๆดำๆไม่ใช่คราบดำปึ๊ดนะครับ นี่เป็นคราบที่เก่าสนิทแห้งติดในเนื้อนะครับผุดขึ้นมาจากเนื้อครับ นี่ครับอย่างนี้ ตอนที่สองนะครับผม นี่ก็เป็นอาถรรพ์เกศคดนะครับหน้าอกข้าวหลามตัดนะครับพิมพ์นี้ส่วนมาก ปากจะตรงนะครับ ของทำเลียนแบบปากจะตรงถ้าของแท้ถึงยุคปากจะเบี้ยวๆนะครับ ลักษณะของงั่งครับ งั่งเป็นบุรุษชายอาภัพนะครับ มี ปากเบี้ยวนะครับตาเบี้ยว หูเบี้ยวอย่างเงี้ย บุรุษ ห้าอาภัพห้าประการนะครับแขน โค้งๆงอๆนะครับเนี่ย พิมพ์นี้ได้มาจากพี่ที่สิงห์บุรีนะครับเป็นผู้หญิงใช้นะครับพกติดตัวตลอดนะครับ เนื้อทองผสมนะครับผม ทองคำนะครับตัวนี้เก่าถึงยุคนะครับอยู่อำเภอบางระจันเลยนะครับผม ไม่ต้องพูดถึงอายุครับ 400-500 ปี ได้แน่นอนครับองค์นี้ นี่ครับ สององค์นี้ครับ นี่จะราคาไม่แพงเท่าองค์แรกนะครับตัวนี้แล้วผมจะซูมให้ดูด้วยกล้อง นี่เนื้อดูเลยครับเนื้อผสมทองคำนะครับ สวยงามอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ครับความสวยงามนะครับไม่ใช่ทองเหลืองนะครับผม นี่ทองคำเยอะนะครับสององค์นี้ครับ ดูหน้านะครับคม นี่ครับ ถ้าเก่าถึงยุคจะอย่างนี้นะครับ เนื้อเรียบเนียนตึงนะครับ เรียบมาตั้งแต่หล่อครั้งแรกนะครับไม่ใช่เรียบแบบขัดนะครับแบบนี้ครับต้องแบบนี้นะครับ นี่ใครมีสนใจทักเฟซผมนะครับขุนดากกับ ผมรับเช่าแล้วก็ปล่อยเช่าบูชาด้วยนะครับใครสนใจทักมาได้ครับทาง Facebook ผมครับขุนดาก นี่ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าพิมพ์เป็นงั่งทุกพิมพ์นะครับพระชัยด้วยครับพระชัยผมก็รับเช่านะครับผม นี่แหละครับผม ครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับถ้ามีอะไรใหม่ๆผมจะมาให้ดูอีกนะครับ